สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและพี่น้องกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ กับเจลงสามเล่าครับ ในวันนี้ก็เป็นในวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 นะครับมาเจอกันอย่างคุ้นเคยครับ ครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์ในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถึงมาในวันนี้ก็มาเกิดขึ้นที่ลอยก่อและรัฐกยาที่เป็นกะเหรี่ยงกรณีนะครับที่มีการสู้รบกันกับพวกกบฏมินอลายผู้ก่อการร้ายนะครับ วันนี้มีพวกกบฏมินอลายผู้ก่อการร้ายนะครับขนขบวนรถเข้าถนนหนทางต่างๆนะครับ มาเจอหลักระเบิดและ RPG ของกองกำลังกะเหรี่ยงนีและพี่น้องกะเหรี่ยงแรงนั่นเองนะครับ ในวันนี้ก็มาปะเจอกันและทำให้ รถของพวกกบฏมินอลายผู้ก่อการร้ายเสียหายอย่างหนักนะครับทำให้พวกกบฏมินอลายผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 16 รายนะครับ ในวันนี้และบาดเจ็บอีกเลยและจับไล่ทั้งเป็นประมาณ 7 รายนะครับ และฝ่ายพวกกบฏมินอลายผู้ก่อการร้ายนะครับพยายามที่จะขนขบวนเข้ามาตามภาคพื้นดินนะครับ ตาม ในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงนีและกะเหรี่ยงแรงและกะยานั่นเองนะครับ พี่น้องและพี่น้องมาดูที่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็ได้มีการขับกำลังและมีการวางกำลังของกองกำลังกลุ่ม PDF และกลุ่มกะเหรี่ยงนีและพี่น้องกะเหรี่ยงแรงนะครับจำนวนมาก และทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพออกจากหมู่บ้านหนีตายกันเป็นจำนวนมากนะครับ และฝ่ายพวกกบฏมินลายผู้ก่อการร้ายนะครับยิงอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยงนีอย่างต่อเนื่องทำให้ทหารของกะเหรี่ยงนีและเสียชีวิตไป2รายและบาดเจ็บอีก6รายนะครับในวันนี้ และพี่น้องประชาชนก็ตกใจตื่นตระหนกนะครับหนีเข้าป่าไปหนีเอาตัวรอดไปนะครับหนี การสงครามกับ กองกำลังกะเหรี่ยงนีและพวกกบฏมินลายผู้ก่อการร้ายนะครับฝ่ายพวกกบฏมินลายผู้ก่อการร้ายพยายามยิงใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับที่บางกลุ่มนะครับที่เข้าในบ้านพี่น้องประชาชนได้ก็รีดไถทรัพย์สินพี่น้องประชาชนได้ยิงสัตว์เลี้ยงพี่น้องประชาชนตายเป็นจำนวนมากนะครับในวันนี้ก็ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายไม่ต่ำกว่า18หลังคานะครับแล้วฝ่ายพวกกบฏมินลายผู้ก่อการร้ายก็รีดไถทรัพย์สินเงินทองของพี่น้องชาวบ้านที่มีตามหมู่บ้านนะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันอย่างหนักนะครับ ที่ได้รับผลกระทบหนักเด็กเล็กและผู้สูงอายุนะครับ ก็มีการส่งผลกระทบอย่างหนักนะครับ ที่ได้รับผลกระทบก็คืออพยพหนีออกจากหมู่บ้านนะครับ แล้วมีการวางกองกำลังกรณีและพี่น้องกะเหรี่ยงแรงและกะยาเล่นในพื้นที่หลายก่อนะครับ ก็มีการยึดไล่ขบวนรถของพวกกบฏหนองลายและอาวุธยุทโธปกรณ์และ RPG เป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่ามีการวางระเบิดกับรถพวกกบฏหนองลายผู้ก่อการร้ายได้ยิง RPG ใส่รถขบวนของพวกกบฏหนองลายผู้ก่อการร้ายเสียหายตามบนถนนเป็นจำนวนมากในวันนี้ก็เกิดขึ้นอย่างหนักนะครับ การสู้รบกันนั้น ดูเดือดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เกิดขึ้นทุกวันนะครับในพื้นที่ ของกรณีนะครับมีการเสริมกำลังกบฏของพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายมาตามภาคพื้นดินเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นมีการตรึงกำลังและมีการวางกำลังกันเป็นจำนวนมากนะครับมีการปะทะกันในพื้นที่ต่างๆนานานะครับทำให้ประเทศนั้นมีการปะทะกันขึ้นทุกวันนะครับแต่ว่าฝ่ายผู้ก่อกบฏมินออนไลน์นั้นมีการพูดคุยและเจรจาแต่อย่างใดมีการได้และมีการวางแผนปราบปรามพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงและพี่น้องชาว PDF นะครับในวันนี้ก็มีการขนเสบียงอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นตามภาค ในรัฐกะเหรี่ยงและรัฐกะยานะครับในพื้นที่ลอยกอนะครับก็มีลอบวางระเบิดและมีการซุ่มยิงและโรยสไนเปอร์ต่างๆนานานะครับและว่ารถของพวกกบฏมินออนไลน์ตามถนนก็ถูกยึดและถูกเผาทำลายทิ้งอย่างมากนะครับทหารมินออนไลน์ไล่ลงมาตามภาคพื้นดินของในหมู่บ้านพี่น้องประชาชนพะโชนะครับถูกโจมตีด้วยอาวุธหนักและอาจีและปืนครกอย่างหนักนะครับเข้ามาในพื้นที่ของพี่น้องกะเหรี่ยงกะนีและรัฐกยานะครับ และฝ่ายกองกำลังกลุ่มต่างๆนะครับวางแผนกันแล้วก็ไปลักยิงของพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายที่จะพยายามบุกรุกเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับ และฝ่ายผู้ก่อกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายมายิงพี่น้องประชาชนเสียชีวิต4คนและบาดเจ็บอีก6คนนะครับไม่สามารถไปได้และไล่ทำให้พี่น้องประชาชนได้ร้องขอชีวิตในหมู่บ้านขอความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนที่วิ่งไปในพื้นที่นะครับในหมู่บ้านนะครับแต่มีพี่น้องชาว PDF นะครับเข้าไปช่วยเหลือแต่พี่น้องประชาชนไม่กล้าเข้าไปช่วยมีพวกกบฏมันลายผู้ก่อการร้ายใช้อาวุธปืนยิงพี่น้องประชาชนอย่างมากนะครับเพราะว่าฝ่ายพวกกบฏไม่ลายผู้ก่อการร้ายได้เสียจำนวนและเสียทหารและรถบรรทุกและรถหุ้มเกราะ2คันนะครับในวันนี้มีการสูญเสียเป็นอย่างหนักนะครับฝ่ายพวกกบฏมันออนไลน์ก็ไม่พอใจพยายามที่จะประสานงานกันไปทางทัพใหญ่ทุกภาค ให้ขนขบวนทหารมาตามภาคพื้นดินนะครับแต่ว่าไล่ถูกหลักระเบิดของกองกำลังต่างๆไล่วางแผนเอาไว้นะครับถึงมาในวันนี้ก็ฝ่ายผู้กบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายที่จะพยายามเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่ก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับตอนนี้ก็ยังตึงกำลังกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับรถผู้กบฏมันลายผู้ก่อการร้ายนะครับที่ได้ถูกยึดและถูกเผาทำลายนะครับก็ได้มีจำนวนมากแล้วนะครับในวันนี้เพราะว่าสงครามในรัฐกยากรณีนี้ก็มีการดูเลือดตั้งแต่ในเวลาตี 4มาถึง 18 นาฬิกานะครับไม่มีการยุติสงครามได้ตอนนี้ก็พยายามที่จะขนกำลังเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับลงมาในพื้นที่เยอูก็ได้มีการสังหารทหารพม่า 11 นายนะครับก็ได้ถูกยิงเสียชีวิตในหมู่บ้านเพราะว่าโดนหลักระเบิดของกองกำลังกรณีนะครับก็มีกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้าไปร่วมด้วยนะครับก็มีการวางแผนกันหลายกลุ่มนะครับในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาทีวันนี้ก็ทำให้ฝ่ายผู้ก่อกบฏไม่นอนไหลผู้ก่อการร้ายไม่สามารถออกในหมู่บ้านได้เพราะว่าได้ถูกล้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการสังหารและยิงบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับในวันนี้ แล้วมีพวกกบฏมาลายผู้ก่อการร้ายในหมู่บ้านเยอูนะครับ ก็ไปกลั่นแกล้งพี่น้องประชาชนและกดขี่พี่น้องประชาชนทำร้ายพี่น้องประชาชนนะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนออกจากหมู่บ้านนะครับ ก็เอาเป็นตัวประกันนะครับ ถ้าพี่น้องชาวกะเหรี่ยงกะเรนีรัฐกยาไม่ปล่อยทหารพม่าออกมาก็จะมีการสังหารพี่น้องประชาชนเป็นหมู่นะครับ ในวันนี้ก็มีการวางแผนหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนและกำนันนะครับ ขอความช่วยเหลือจากกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาวกะเรนีนะครับ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนรอดชีวิตไปก่อน แล้วค่อยเปิดสงครามก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการยุติสงครามลงระยะหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีการยิงกันแต่อย่างใด และมีการควบคุมพี่น้องชาวบ้านนะครับ เอาเป็นตัวประกันนะครับ แล้วมีการยิงเสียชีวิตอีก3รายนะครับไผ่กองทัพพม่ายิงพี่น้องประชาชนที่พูดจาอะไรไม่ได้ ที่ไม่รู้ภาษาพม่านะครับ ก็ได้ถูกสังหารไป3รายในวันนี้เพราะว่าการกระทำของพวกกบฏมาลายผู้ก่อการร้ายทหารพม่านั้นละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่เป็นประจำนะครับ ถึงมาในวันนี้ก็ยังมีการทำกับพี่น้องประชาชนอยู่อย่างนี้นะครับหลังผ่านไป 29 นาทีนะครับ มีไผ่พวกกบฏมาลายผู้ก่อการร้ายยิงอาวุธหนักเข้ามาในกองกำลังกลุ่มปกป้องกรณีนะครับ ก็ได้มีการเสียชีวิตไปอยู่ 7 รายนะครับฝ่ายกองกำลังกรณีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วได้ถูกพวกกบฏเมืองอ่องหลายเลาะนะครับ ก็เอาประชาชนเป็นประกันนะครับแต่ยามยิงอาวุธหนักมาภายที่กองกำลังกรณีนะครับ ก็มีแผนอย่างนั้น แต่ว่าภายทัพพม่านะครับไม่ยุติสงครามไม่ยุติการยิงนะครับ พยายามยิงกองกำลังต่างๆนะครับ แล้วเอาพี่น้องประชาชนเป็นประกัน ตอนนี้ก็กองกำลังก็ไม่กล้ายิงเข้าในพื้นที่ได้ เพราะว่ามีพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพพม่านะครับ ก็เอามนุษย์เป็นกำแพงนะครับกำแพงมนุษย์นะครับ เพราะว่าจะไปรบหรือไปต่อสู้กับใครบางกลุ่มนะครับ ก็เอาพี่น้องประชาชนเป็นประกัน และเอาพี่น้องประชาชนนำหน้าได้ยิงอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่ต่างๆนะครับ และมาทำให้พี่น้องชาว PDF นะครับได้รับบาดเจ็บและมีการเสียชีวิตเลยนะครับและวันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ กลุ่มรักประชาธิปไตยและกลุ่มรักความยุติธรรมนะครับ ในวันนี้เพราะว่าถูกการวางแผนของพวกกบฏมาลายผู้ก่อการร้ายทำกับพี่น้องประชาชนมาอย่างนี้เลยตลอดนะครับ ครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศพม่าที่เราเกิดการปะทะกันในวันนี้ก็ผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ